จะถามเรื่องว่า เวลาที่เราทำเขาเรียกอะไรไม่ใช่ทำบุญเวลาที่เราอ่านกุรอานสมมติเราเป็นลูกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
พ่อแม่เราจะได้ผลบุญอยู่แล้วที่เราอ่านกุรอานหรือว่าทำความดีอะไรพ่อแม่จะได้รับ
โอ้
ทีนี้ กลับกันก็คือว่าเรามีพี่น้อง พี่น้องเราเสียชีวิต ตรงไหนที่เราสามารถที่ทำให้เขาได้บ้าง
ครับโอ้ทำดีละประเด็นลูกทำความดีของพ่อแม่นี่เข้าใจแล้วนะจบแล้วนะพอกะก็ตอบในตัวแล้วแต่ประเด็นที่อื่นจากพ่อแม่เนี่ยเฉพาะอื่นจากพ่อแม่นะ
ค่ะ ใช่
เอางี้ พี่น้องที่มานั่งฟังเนี่ย มีพ่อแม่ไหมครับ มีนะ
ก็ตา
<laughs> ก็ตายหมดแล้วไง
ยก็ตายแล้วก็ต้อง
ตายหมดแล้วนะ แล้วพี่น้องก็มานั่งฟังบรรยายความดีพี่น้องมานั่งฟังบรรยายถึงพ่อแม่โดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติใช่
ถึงแม้ว่าไม่ขอก็ตาม อันนี้เฉพาะลูกนะ ประเด็นต่อมาถ้าคนอื่นนอกจากพ่อแม่เนี่ยต้องเนียดให้เขา
เนี่ยยังไงอะคะ
เช่นสมมติพี่น้องบริจาค เนียดข้างในนะว่ายาล้อฉันบริจาคให้กับพี่ของฉันที่ตายไปแล้วน้องของฉันที่ตายไปแล้ว ก็เนียดว่าจะให้ใครไง เอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อก็ได้ครับแต่ว่าเราเนียดแล้วว่าจะให้พี่น้องคนไหนก็รู้แล้วปุ๊บ เราก็เนียดไปหรือ เราอ่านกุรอานเสร็จแล้วยกมือขอดุอาโอ้อัลลอฮ์ขอให้ พี่น้องของฉันที่เสียชีวิตไปแล้วอัลลอฮ์รู้ว่าใครไงพี่น้อง ขอให้กูโบร์ของเขาได้กว้างขออัลลอฮ์ทรงอภัยโทษให้เขาขอให้พ้นจากไฟนรกขอได้ หลังจากทำความดีการซอดากอให้นู่นนั่นนี่นั่นนะส่วนพ่อ
รวมทั้งปู่ย่าอย่างนี้ด้วย
ถูกต้องครับยกเว้นพ่อแม่อย่างเดียวอันนี้
ไม่ต้อง
เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับว่าทำความดีพ่อแม่ได้หมดเพราะอะไรเพราะพ่อแม่สอนเรา เรื่องไม่ดีพ่อแม่ก็ห้ามปรามเรางั้นไอ้สิ่งที่เราทำความดีเนี่ย ถึงพ่อแม่เราโดยอัตโนมัติ ครับ มีครับเชิญเลยครับ
เหตุการณ์เดียวกันแต่ว่าแล้วถ้าไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆล่ะคะ
อ๋อในกรณีที่ไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆเนี่ยต้องเอ่ยชื่อ ต้องเนียด ใช่ไหมเช่นพ่อแม่บุญธรรมเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่เราจริงๆอันนี้เราต้องเนียดครับด้านหลังครับ